SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสองห้า GLX ครับผม คันนี้นะครับเนี่ยเนื่องด้วยว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยกุญแจก็จะเป็นแบบ keyless นะครับผม ก็คือเราใส่กระเป๋าได้เลย ไม่ต้องเอามาจากกระเป๋า เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ เพื่อปลดล็อกหรือล็อกรถขึ้นรถได้เลยครับผม ส่วนฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction สามารถใช้เพิ่มเสียงลดเสียงปรับวิทยุปิดเสียงได้ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผม สามารถปรับความเย็นได้แอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้ วันนี้อยู่กับผมหินอีกเช่นเคยนะครับผมจาก สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้ วันนี้ก็เรียกได้ว่ามีรถ มีรถมานำเสนอที่ตอบโจทย์มากครับสำหรับท่านใดที่ กำลังหารถขับไปมหาลัย หรือว่าเด็กจบใหม่เนี่ย กำลังหารถนะครับผ่อนถูกๆขับไปที่ทำงาน คันนี้ผมก็บอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับผม เรามาทำความรู้จักกับเจ้า SUZUKI SWIFT หนึ่งจุดสองห้า GLX ครับผม คันนี้ต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปแต่ราคาผ่อนสบายกระเป๋าครับผมนี่ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านหน้ากันเลยดีกว่าครับผม นี่ ไฟหน้าก็จะให้มาเป็นดวงโตๆแบบนี้เลย จะเป็นระบบฮาโลเจนนะครับผม นี่เขาก็จะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยด้านล่างสองฝั่งเลยนะครับ ดีไซน์กระจังตรงกลางก็จะเป็นแนวแบบสไตล์ทันสมัยมากๆครับ ดู ดูล้ำมาก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านข้างกันเลยดีกว่าครับ คันนี้ก็จะให้มาเป็นล้อขอบสิบหกนะครับผม ก็ขอบสิบหกจะมากับตัว GLX เลย ยางก็เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ครับ ใช้งานได้อีกสบายๆยาวๆเลย ก็จะมีแบช วี วี ที มาให้ด้วยนะครับ เป็นของเขา ส่วนกระจกข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยว โอเค คันนี้นะครับเนี่ยเนื่องด้วยว่าเป็นตัวท็อปเนี่ยกุญแจก็จะเป็นแบบ keyless นะครับผม ก็คือเราใส่กระเป๋าได้เลย ไม่ต้องเอามาจากกระเป๋า เราสามารถกดปุ่มตรงนี้ เพื่อปลดล็อกหรือล็อกรถขึ้นรถได้เลยครับผม นี่เราไปดูภายในกันดีกว่าครับ เริ่มต้นจากแผงประตู แผงแผงประตูก็จะเป็นพลาสติกนะครับผม หุ้มมาเป็นสีดำพ่นมา แล้วก็จะมีสีน้ำสีเงินด้านตัดมาด้วยนะครับ จะเป็นคอนเซปต์เขาแทบภายในแทบทั้งคันเลย นี่ ส่วนฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัยจะเป็น multifunction สามารถใช้เพิ่มเสียงลดเสียงปรับวิทยุปิดเสียงได้ ครับผม แล้วก็หน้าจอ หน้าจอนี้จะเป็นดิจิตอลแล้วนะครับผม มาพร้อมกับปุ่ม Push Start นะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปเนาะ คันนี้ไมล์อยู่ที่แสนแปดครับผม ส่วนตรงกลางหน้าจอวิทยุตรงกลางก็จะมีจอนะครับ จอเล็กๆ เป็นเป็นวิทยุเดิมโรงงานเลย มาจากโรงงานไม่ได้มีแต่งเพิ่มเนาะ ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์ออโต้นะครับผม สามารถปรับความเย็นได้ แอร์เย็นฉ่ำเลยคันนี้ เกียร์ระบบ ซี วี ที นะครับผม ประหยัดประหยัดกันไปเลยขับใช้งาน ขับในเมืองรถติดๆ ไม่ต้องกลัวกินน้ำมันเลยครับคันนี้ เบาะนะครับ คันนี้ก็จะเป็น เป็นเบาะผ้านะครับผม มาให้มาเป็นสีดำแบบนี้สวยๆเลย ส่วนมาต่อกันที่ด้านหลังนะครับผม แผงประตูก็จะมาคล้ายๆกับสไตล์ด้านหน้า นี่ก็จะมีลำโพง นี่มีที่วางแก้วมาให้นะครับผม ที่วางแก้วเนี่ยใส่ขวดน้ำได้สบายๆ ส่วนเรามาดูพื้นที่ด้านหลังกันนะครับ ด้วยความที่เป็นรถเล็กเนี่ย ผมมองว่าไซส์โอเคเลยนะครับ ผู้ใหญ่นั่งสองคนสบายๆแน่นอน Headroom Headroom ก็ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หัวก็ยังไม่ชนนะครับ ถือว่า Headroom ผมว่ากำลังดีนะครับผม ถ้ามาตัวสูงๆหน่อยก็อาจจะอาจจะโดนนิดนึง แต่พื้นที่โดยรวมเนี่ย ผมมองว่าโอเคเลยครับสำหรับรถเล็กนั่งสบายๆสองคนนะครับผม คันนี้ก็ ด้วยว่าเป็นรถแฮชแบ็กนะครับผมเบาะก็จะสามารถพับได้ เดี๋ยวเราจะพับให้ดูตอนเปิดฝาท้ายกันดีกว่าครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ด้านหลังเลยนะครับ นี่คันนี้ก็ไฟท้ายก็จะมาเหมือนกับไฟหน้าก็จะเป็นระบบฮาโลเจนนะครับผม มี badge นี่ badge ซูซูกิ badge Swift นะครับ คันนี้เซ็นเซอร์หลังก็จะให้มาสองตัวนะครับผมขับถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวกันเลยทีเดียวมีเซ็นเซอร์บอก นี่เดี๋ยวเรามาให้ดูพื้นที่ด้านหลังกันดีกว่าครับ นี่ครับผม แผ่นกันกลิ่นแผ่น กันแดดข้างหลังเนี่ยก็ยังอยู่ครบนะครับ สามารถเปิดออกได้นี่เบาะหลังก็ ใส่กระเป๋าเดินทางได้ก็ประมาณสองใบครับผม หรือถ้าสามใบเล็กก็ใส่อัดได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูอุปกรณ์กันเลย นี่นะครับ อุปกรณ์ยางอะไหล่นะครับ แม่ลงแม่แรงอยู่ครบนะครับผม นี่มีให้ครบๆกันไปเลย ส่วนตัวนี้นะครับก็สามารถถอดออกได้เลย เพื่อที่สมมุติเราจะขนของขนสัมภาระ นี่ครับ เราถอดมาเก็บด้านท้าย ถ้าต้องการพื้นที่สัมภาระเพิ่มก็นี่ครับ เบาะเขาก็จะแบ่งมาเป็นอัตราส่วน หกสิบ สี่สิบ นะครับผม เหมือนกับสำหรับรถ ECOCAR เลย นี่เราก็สามารถแค่ดึง แค่ดึงแค่นี้ครับ แล้วเราก็ผลักลงไปได้เลย มันก็จะเรียบลงไปแบบนี้เลยครับผม นี่ พื้นที่ก็จะเก็บของได้มากขึ้นครับผม เรามาดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับ นี่คันนี้ก็ ฝากระโปรง ฝากระโปรงเดิมนะครับผม นี่เดี๋ยวลองให้ดูให้ดูน็อต ให้ดูน็อตฝากระโปรงได้เลย นี่ฝากระโปรงไม่เคยถอดนะครับผม คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสองห้า นะครับผม รถ ECOCAR เนี่ยสมัยนี้ที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบ เครื่อง เครื่องสอง เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย นะครับ คันนี้เขาก็จะให้มาพิเศษมากกว่าตัวอื่นเลย เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับผม มีบวกมาอีก ห้าสิบ ซีซี นะ ก็เป็นพอเป็นเกียร์ ซี วี ที เนี่ย บวกกับแค่เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย เครื่องเล็ก ECOCAR น้ำมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย จะประหยัดมากๆแน่นอนครับ ท่านใดขับไปมหาลัยขับไปทำงานใช้ Daily Use เนี่ย คันนี้ ผมมองว่าตอบโจทย์มากครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าครับคันนี้กับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสองห้า จี แอล เอ็กซ์ นะครับผม ก็ คันนี้เนี่ยตัวรถปี สองพันสิบสาม ไมล์อยู่ที่ แสนแปด นะครับผม หน้าร้านราคาเขาตั้งไว้อยู่ที่ สองแสนแปดพัน นะครับผม แต่วันนี้พอเราเอาจับคันนี้มาถ่ายคลิปเนี่ย เราก็ต้องมีโปรโมชั่นดีๆมาให้ลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับ นี่ถ้าซื้อกับผมวันนี้นะครับ ลดราคาไปเลยจาก สองแสนแปดพัน เหลือ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ผมลดให้ สองหมื่น เลย ก็เนี่ยถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง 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 นะครับผม ไลน์ แอดสามารถแอดได้แอดจากเบอร์ได้เลย วันนี้ก็ขออนุญาตมานำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ